อกไก่ต้องใช้คนหมัก แต่ถ้าอกหักต้องรีบมาหาคนขายไก่นะครับ เริ่มขายหกโมงเช้าแปดโมงก็หมดแล้วครับสองชั่วโมงครับ ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไม้ครับ ที่แตกต่างคือเราจะใช้เป็นเตาอบ จะอบแล้วไก่มันจะออกมาชุ่มฉ่ำแล้วก็นุ่มจะน่าทานมากกว่า อันที่ลูกค้าซื้อเยอะที่สุดก็คือจะเป็นเนื้อครับ เป็นเนื้อหน้าอกที่เสียบเป็นไม้ครับ ไก่สองไม้กับข้าวเหนียวหนึ่งห่อก็อิ่มได้แล้วครับสวัสดีครับ ผมแชมป์เจ้าของร้านไก่ย่างวัยโจ๋ครับ
เปิดมาประมาณกี่ปีแล้ว
ไก่ย่างนี้เปิดประมาณปีกว่าๆครับที่เริ่มทำมาเราได้สูตรมาจากเพื่อนพ่อครับแล้วก็ไปฝึกเรียนกับเขาเขาก็เลยให้มาครับน้ำหมักเราสามารถหมักหมูหมักเนื้อหมักได้ทุกอย่างเลยครับช่วงสมัยก่อนที่เราเรียนจบใหม่ๆก็ไม่มีอะไรทำก็ช่วงนั้นก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ไม่รู้จะคิดชื่อร้านว่าอะไรเราก็เลยตั้งเป็นใบโจนี่แหละครับช่วงกำลังโจโจที่กำลังห้าวครับจริงๆสูตรไก่ย่างมันก็มันคล้ายๆกันครับแต่ที่แตกต่างคือเราจะใช้เป็นเตาอบแต่ก่อนที่เราย่างแล้วควันไปรบกวนคนอื่นเขาเรารถที่สัญจรผ่านไปผ่านมามันเขาคิดว่าหมอกลงก็เลยมาเปลี่ยนเป็นเตาอบซึ่งไม่มีควันเลยครับจะอบแล้วไก่มันจะออกมาชุ่มฉ่ำแล้วก็นุ่มจะน่าทานมากกว่าเตาที่ย่างเป็นควันครับมันจะไม่แห้งด้วยอีกอย่างหนึ่งคือจะสุกทุกส่วนเลยครับเราจะเสียบเป็นชิ้นแต่ละชิ้นมันจะไม่เหมือนกันจะมีหลายอย่างมีทั้งเนื้อทั้งปีกทั้งตูดทั้งตับทั้งกึ๋นรวมๆทุกอย่างก็ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไม้ครับอันที่ลูกค้าซื้อเยอะที่สุดก็คือจะเป็นเนื้อครับเป็นเนื้อหน้าอกที่เสียบเป็นไม้ครับเสียบเป็นไม้แบบนี้มันจะทานง่ายครับส่วนมากก็เด็กนักเรียนผู้ปกครองก็จะซื้อไปทานกันไก่สองไม้กับข้าวเหนียวหนึ่งห่อก็อิ่มได้แล้วครับช่วงพีคๆจะหมดประมาณแปดโมงเช้าครับบางทีลากไปถึงเก้าโมงเพราะว่าลูกค้าก็มายืนรอแต่ก็ย่างไม่ทันครับออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเยอะที่สุดนะครับที่พีคๆเลยก็ประมาณห้าร้อยไม้พวกเครื่องในประมาณสองร้อยไม้ครับทำบุญลงทานกันเขาก็จะเหมาเราไปราคาเริ่มต้นก็มีสิบบาทครับอีกบางทีก็สิบห้าบาทบางทีก็ยี่สิบบาทเริ่มขายหกโมงเช้าบางทีแปดโมงก็หมดแล้วครับสองชั่วโมงครับประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ไม้ครับไก่ก็ราคาขึ้นแต่เราก็ทำเท่าเดิมขายเท่าเดิมเพื่อให้ลูกค้าได้กินอิ่มครับผมขอฝากร้านไก่ย่างวัยโจ๋นะครับขายที่เมืองทองธานีหน้ากรมที่ดินนะครับเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะครับหยุดทุกวันศุกร์นะครับอกไก่ต้องใช้คนหมักแต่ถ้าอกหักต้องรีบมาหาคนขายไก่นะครับ